สวัสดีค่ะนักเรียนเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาเริ่มเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหน้า สี่สิบสาม นะคะ Christmas and Sales ก็คือให้นักเรียนนะคะ อ่านและก็โยงภาพจับคู่นะคะ อ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อ่าบรรทัดที่หนึ่งนะคะ เราจะอ่านเป็นอย่างนี้ก่อนนะคะ อ่าเป็นทีละข้อแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาโยงเส้นกันนะคะ เริ่มจากคำนี้นะคะ What's this? What's this? นี่คืออะไร เขาถามว่าอันเนี้ยนี่นี่อันนี้คืออะไร ให้นักเรียนตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่านี่คืออะไร อ่า อันนี้คืออะไรคะ book อ่า is a book is a book อ่า พอคำที่สองนะคะ what's what's this นี่คืออะไร คำที่สาม what's this นี่คืออะไร คำที่สี่ what's this นี่คืออะไร คำที่ห้า what's this นี่คืออะไร คำที่หก what's this นี่คืออะไร อ่า หลังจากนั้นเรามาลองอ่านเป็นภาษาอังกฤษด้านขวามือด้านหลังกันตรงนี้นะคะ is a เอ้ย is notebook อ่า notebook อันนี้ note notebook เนี่ยไม่ใช่ notebook ที่คุณครูไว้ทำงานนะคะ notebook นี้คือสมุดที่คุณครูไว้จด นักเรียนคิดว่าอันไหน อ่าพอคำที่สอง is pen is a pen อ่า pen คืออะไร ปากกา พอคำที่สาม is a chair พอคำที่สี่ is a book คำที่ห้า is a pencil คำที่หก is a desk อ่า นักเรียนคะเรามาเริ่มดูตัวอย่างกันก่อนดีกว่า ตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนสังเกตดูดีๆนะคะ จะมีตัวอย่างตรงนี้ What's this นะเขาถามว่านี่คืออะไร นี่คือโต๊ะ โต๊ะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ desk เขาก็โยงเลย What's this โต๊ะ แล้วก็โยงมา desk อ่า is desk โอเค หลังจากนั้นก็ถามอีกว่า อันนี้เขาทำมาในข้อที่สอง เดี๋ยวเรามาทำข้อที่หนึ่งกัน What's this นี่คืออะไร อ่า นี่คือหนังสือนะ หนังสือที่ไว้อ่านนะคะ ไม่ใช่เขียนลงข้างในนะ ถ้าเป็นหนังสือคือ book แต่ถ้าเป็นอ่าสมุดที่นักเรียนไว้จด หรือคัดลายมือเนี่ย เรียกว่า notebook อันนี้นักเรียนคิดว่าคำไหน คำที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าคำที่หกเขาตอบไปแล้ว What's this นี่คืออะไร นี่คือ is a book โยงมาเลย โยงนี่ก่อน แล้วก็โยงตึ๊ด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 นี่ อ้าวพอมาคำที่สามนะคะ What's this นี่คืออะไร อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร อ่า อันนี้คือสมุดจด สมุดจด book เหมือนกันแต่ว่าไว้จดโน้ต อ่า this a notebook อ่า นักเรียนต้องตอบเองนะคะ ว่าคืออะไร ข้อที่สี่ด้วย อันนี้เป็นอะไรคะ ดินสอหรือปากกา ดินสอ ดินสอภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร pencil อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้ไม่ใช่ปืนเลเซอร์นะลูก อันนี้คือปากกา ส่วนอันนี้ล่ะคะ เก้าอี้ chair อ่า เดี๋ยวนักเรียนนะคะทำในข้อที่สาม สี่ ห้า หก เองเลยนะคะ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนหัดอ่าน โดยการที่นักเรียนหัดอ่านโยงตามนี้เลยนะคะ อย่างเช่นคำที่หนึ่ง What's this ก็นักเรียนก็อ่านเลยคำที่ตอบเลยว่า It's a desk พอคำที่สอง What's this โอ้ย sorry sorry ขอโทษค่ะ คำแรกนะคะ What's this ก็ It's a book พอคำที่สองนะคะ What's this It's a red เอ้ย It's a desk พอคำที่สามนะคะ นักเรียนก็ What's this อีกแล้วก็ตอบว่าอะไร นักเรียนก็อ่านอ่านมานะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัดเป็นคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้อ่าตรงนี้ด้วยค่ะนักเรียน อ่า นักเรียนยังจำสีกันได้ไหมคะ นี่คือสีอะไร สีฟ้า ชมพู เขียว แดง เหลือง ม่วง แล้วก็ส้ม แต่เราจะให้หัดอ่านนะคะ Is blue is pink is green is red is red เลยนะคะ is yellow is purple is orange อ่าอีกรอบนะคะ is blue is pink is green is red is yellow is purple is orange นะคะ นักเรียนคะ เอ้าคุณครูขอโทษค่ะ จะมีคำนี้คำหนึ่งค่ะ นี่คำสุดท้าย What is this? Is it a ruler? อ่าคำนี้คุณครูเฉลยไปแล้วนะ อันไหนเอ่ย อันนี้อ่านว่า is is a ruler นะคะ นักเรียนโยงเลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดคำค่ะ ให้นักเรียนทำข้อสาม สี่ ห้า หก นะคะ วันนี้คุณครูก็มีภาษาอังกฤษจะสอนนักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนหัดอ่านด้วยนะคะ แล้วก็ส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูด้วย ขอบคุณค่ะ